สุดซึ้ง คุณตาวัย เจ็ดสิบสอง ปี อยู่เฝ้าศพภรรยามานานกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี โดยเรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อคุณตาวัย เจ็ดสิบสอง ปี เก็บร่างภรรยาที่เสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวไว้ในบ้านพักมานานกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งคุณตาเป็นอดีตข้าราชการแพทย์ทหารเกษียณอายุ เขาพบรักกับภรรยาซึ่งเป็นอดีตเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุข ป่วยด้วยโรคความดันจนเส้นเลือดในสมองแตก และเสียชีวิตลงระหว่างการรักษาตัวเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งคุณตาได้เก็บร่างของภรรยาไว้ดูต่างหน้าภายในบ้านพักพิงที่ปลูกสร้างขึ้นในพื้นที่รกร้าง ก่อนต่อมาคุณตาได้ประสานให้เจ้าหน้าที่นำร่างไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เนื่องจากกลัวตัวเองจะเสียชีวิตลงก่อนและไม่ได้มีโอกาสบอกลาคนรักเป็นครั้งสุดท้าย โดยคุณตาให้เหตุผลว่าสาเหตุที่เก็บศพภรรยาไว้เนิ่นนาน เนื่องจากเป็นรักแรก ตลอดเวลาที่คบกัน พวกตนไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง ตนจึงทำใจไม่ได้กับการพลัดพราก อย่างไรก็ตามเนื่องจากคุณตาอายุมากแล้ว เกรงว่าตนจะสิ้นอายุขัยเสียก่อน จึงได้ปรึกษากับลูกชายเพื่อดำเนินการประสานให้ทางมูลนิธิเข้าช่วยเหลือเพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนาในช่วงบ่ายวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมา โดยจากนี้คุณตาจะเดินทางไปเก็บอัฐิของภรรยาแต่ไม่มีการลอยอังคาร โดยจะเก็บอัฐิคนรักไว้ในโกศและจะนำกลับมาไว้ยังสถานที่เดิม